เปิดโฉมมากับหัวรถจักร gea หมายเลข 4556 GA หมายเลข 4556 นะครับ กับขบวนรถธรรมดาที่ 262 นะครับ ต้นทางจากหัวหินปลายทางเข้าสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับผม ขณะนี้ขบวนที่ 262 ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยทุกคนนะครับ ทุกคน บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย <laughs> ออกไปแล้วนะครับกับสำหรับขบวนรถธรรมดาที่ 262 นะครับ